สวัสดีครับ,บนันนีก่อนที่เราจะปูโมเสกก็จะมีการเทป,ปรับพื้นออก่อนปูนะฮะนิสระนิส่าปมีการเทปรับพื้นแล้วก็ปั่นให้เรียบๆนะอยปั่นให้ได้ระดับก่อนที่เราปูโมเสกนะฮะถ้าเกิดเราปรับพื้นไม่เรียบหรือว่าพื้นเป็นแอ่งหรือว่าไม่เรียบเราปูปุ๊บ โมเสตเหล่านี้จะเคลืขึ้นทันทีเพราะฉะนั้นการต่อพื้นนี่สำคัญมากนะฮะอันนี้ก็จะเลื่อปูที่ยังปูประมาณครึ่งลินนะฮะครึ่งลินเหลือหนึ่งลินประมาณนั้นนะฮะเป็นปูด์าวเลปูดปูกระเบื้องโมเสตโดยตรงนะฮะอันนี้คือเทปรับเรียบร้อยแล้วก็ดูร่องของปูนะฮะอันนี้จะเรียบ <c oughs> เป็นเกล็ดเล็กๆในน้อยนะฮะสำหรับช่างมือใหม่เลยครูที่ดูแล้วก็ดูเปวอยงได้นะฮะจะเรียบขอบนี้จะเรียบอ่าเดี๋ยวมาดูตอนที่คูเสร็จทีว่าสวยขนาดไหนและวิธีการปูย,ยังไงเนาะเดี๋ยวอย่าลืมติดตามลวกันนะครับถ้าอยากเห็นผลงาน ผรูมาเสร็จงานนี้ขอบคุณครับ